โอเคครับ วันนี้มารีวิวอยู่ร้านบางคล้าแอร์ซอฟวันนี้จะมารีวิวกล่องไฟฉายเป็นงานอ่ะ เป็นงานก๊อปปี้แบบไม่เน้นใช้งาน เน้นเปิดปิดเล่นได้นะครับนะเป็นสายชาร์จแบบ Type C เออไม่ใช่ไม่ใช่ Type C เรียก Type อะไรนะ นะครับเรียกไม่ถูกลืมนะฮะเป็นสายชาร์จแบบแบบรุ่นเก่าไม่ใช่ Type C อ่ะนะครับเรียกไม่ถูกใส่กับราง ยี่สิบ มิลได้เอาไว้ติดเท่ๆได้นะครับ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ค่าส่ง ห้าสิบ บาท นะครับเนี่ย อันนี้ไฟฉายอันนี้เลเซอร์นะครับ เปิดติดปกตินะครับผมอันนี้ก็เป็นไฟสีเขียวนะครับนะถ้าเป็นภาษาบ้านๆเรียกอินฟราเรดนะครับ ซึ่งมันเป็นงานก๊อปนะครับเอาไว้เปิด เป็นไฟธรรมดา นะครับ ไฟฉายกดตรงนี้นะครับตรงกลางนะครับผมซึ่งมันเป็นงานก๊อปเนาะเน้นติดเท่ไม่เน้นใช้งานนะครับ ใช้งานได้แค่ ไฟสายนะครับ คือไฟฉายใช้งานได้เลเซอร์เปิดใช้ได้ แต่ไม่สามารถที่จะตั้งอะไรได้เลยนะครับ เน้น เน้นเท่ไม่เน้นใช้งานนะครับผม โอเคนะฮะสั้นๆนะสั้นๆ ก็คือเป็นระบบแบบสายชาร์จเนาะเราไม่ต้องไปทำอะไรมาก หมดก็เสียบนะครับ ไม่หมดก็ช่างแม่ม <laughs> ไม่หมดก็ใช้งานได้นะครับ เอาไว้ติดเท่ๆอย่างเดียวเนาะถ้าเราใช้งานจริงใช้ไม่ได้นะครับนะโอเค ประมาณนี้ครับ ถ้าใดนะครับสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ บี บี กันฉะเชิงเทรา line at bkairsoft นะครับหรือนะครับกดคำว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ครับ จะมีลิงก์ไลน์ลิงก์เพจอยู่นะครับ ผมกด add มาได้เลยนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ